อบจ.กำแพงเพชร เดินหน้าสร้างต้นกล้าประชาธิปไตย จับมือ สพม.กำแพงเพชร พัฒนาเด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง วันที่ 15 มกราคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ที่ห้อง e-Classroom for Tablet โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายสุนทร รัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายสมศักดิ์ เอี่ยมดี ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการประกวดนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตย ประจำปี 2567 ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาพลเมืองเพื่อความเป็นประชาธิปไตย ต้นกล้าประชาธิปไตย ประจำปีการศึกษา 2567 พร้อมด้วยนางสาวนารีรัตน์ บุญเสนาะ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กำแพงเพชร นายธนายุทธ คลังวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัชรวิทยา และดร.สุชาดา ปุณปัน ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ โดยมีนางสาวกาญจนายาดา พิสิทธิ์พาทิน หัวหน้าฝ่ายบริหารการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นผู้กล่าวรายงาน การประกวดในครั้งนี้เป็นการพัฒนาต่อยอดโมเดลนวัตกรรมประชาธิปไตย จากการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการส่งเสริมและพัฒนาพลเมืองเพื่อความเป็นประชาธิปไตย ต้นกล้าประชาธิปไตย ประจำปีการศึกษา 2567 เมื่อวันที่ 16 ถึง 18 สิงหา 2567 ณ หอประชุมแม่ฟ้าหลวง โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ โดยเป็นนวัตกรรมที่นักเรียน ครู อาจารย์ บุคลากร หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันคิดริเริ่มให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร จัดการประกวดเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีแนวคิดในการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง สามารถปรับตัวให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ของสังคมโลก โดยถือประโยชน์ของประเทศชาติและการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยมีผู้เข้าร่วมการประกวดจำนวน 11 โรงเรียน